สวัสดีค่ะ วันนี้ JC Product มาแล้วนะคะ สมาชิกขาฮู้โอ้โห วันนี้ลมหายใจของส้มนะคะ สดชื่นหอมยาวนานตลอดทั้งวันค่ะ มีเคล็ดลับมาบอกสมาชิกนะคะ เพราะวันนี้ส้มใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะ นั่นคือ Hatch Dent ค่ะ ยาสีฟัน Hatch Dent ของ join&coin นะคะ หนึ่ง หลอดมี หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ สมาชิกขา หลายคนชื่นชอบและใช้อยู่แล้วบอกบอกต่อเรื่องราวดีๆเนาะว่าใช้ง่ายแล้วใช้นิดเดียวซื้อครั้งหนึ่งใช้งานยาวๆเลยเนาะเป็นยาสีฟันที่เป็นสมุนไพรนะคะ คือต้องบอกเลยว่าสำหรับคนที่อยากจะดูแลสุขภาพเหงือก และอยากให้ฟันของเรามีความแข็งแรงนะคะ บางคนเนี่ยเป็นไหมบางทีเดี๋ยวเรารู้สึกว่าร่างกายเราไม่ค่อยแข็งแรงเนาะเวลาแปรงฟันแรงๆเนี่ยเราเลือดออกตามไรฟันค่ะ Hatch Dent เนี่ยช่วยนะคะทำให้เลือดออกตามไรฟันน้อยลงค่ะ และบางคนนะเราเข้าใจอย่างส้มเองก็กินเนี่ยพวกชา พวกกาแฟหรือบางท่านอาจจะสูบบุหรี่นะคะสำหรับ Hatch Dent เองเป็นยาสีฟันสมุนไพรที่ช่วยในการชะลอพวกคราบหินปูนต่างๆ ถ้าสมมุติว่าคราบหินปูนมันเกิดช้าลง กลิ่นปากเราก็จะไม่มีถูกต้องไหมคะสมาชิก เพราะฉะนั้นค่ะเวลาที่ใครนะคะ เคยใช้แล้วอย่างตัวส้มเองอันนี้รีวิวเลยนะ ใช้แล้วนะคะ นอกจากใช้ไม่เยอะใช้นิดเดียวแล้วนะ รู้สึกแปรงแล้วเนี่ยเบาสบายปากมากๆและที่สำคัญเลยค่ะทำให้ลมหายใจของเรานะคะหอมสดชื่นยาวนานตลอดทั้งวันอันนี้เรื่องจริงเลยนะคะ เอาเป็นว่าใครกำลังมองหายาสีฟันสมุนไพรดีๆนะคะ วันนี้แนะนำ Hatch Dent ของ join&coin ค่ะ ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ใครอยากได้วันนี้มุ่งตรงไปเลยนะ เจ ซี Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านค่ะ อยากลมหายใจหอมสดชื่นยาวนานตลอดทั้งวันนะคะ ต้อง Hatch Dent เท่านั้นค่ะ